สวัสดีค่ะ ท่านผู้บริหารหน่วยบริการแล้วก็ผู้เข้า รับประชุมทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะสปสช.โดยสายงานบริหารกองทุนนะคะก็ขออนุญาตชี้แจงทำความเข้าใจเกี่ยวกับการเบิกจ่าย เรื่องของโควิดนะคะว่าหลังจากที่เข้า สู่ การเป็นโรคประจำถิ่นแล้วเนี่ยมีการปรับการจ่ายอย่างไรนะคะซึ่งสปสช.เองก็ได้มีหนังสือแจ้งเวียนให้หน่วยบริการทราบตั้งแต่วันที่ 6 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะก็หลังจากหนังสือออกไปนะคะก็พบว่ามีสายโทรเข้ามาถามเยอะเลยนะคะว่าการจ่ายต่างๆนี้มันแตกต่างกันอย่างไรนะคะดังนั้นวันนี้ก็เลยถือโอกาสนะคะมาชี้แจงให้หน่วยบริการทราบอีกครั้งหนึ่งให้ชัดเจนเลยว่าการที่ปรับการจ่ายเข้าสู่โรคประจำถิ่นนั่นแปลว่าอะไร คนไข้ยังได้รับบริการเหมือนเดิมโรงพยาบาลก็ยังได้รับค่าใช้จ่ายเหมือนเดิมหรือไม่นะคะเดี๋ยวจะเล่า ลงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะขอประชาสัมพันธ์เรื่องของการเบิกจ่ายโควิดของปี 64 จนถึงวันที่ 3 กรกฎาคม 65 ก่อนที่จะเข้าสู่โรคประจำถิ่นนะคะว่า หน่วยบริการควรจะต้องทำอย่างไรนะคะเรื่องแรกนะคะก็คือกรณีที่โรงพยาบาลส่งข้อมูลมาแล้วติด C deny ติด Verify หรือยังไม่ส่งข้อมูลนะคะ ตั้งแต่ปี 64 จนถึงวันที่ 3 กรกฎาคมปี 65 นะคะข้อมูลบริการให้ส่งมาภายในวันที่ 31 สิงหาคม เดือนหน้านะคะมีเวลาอีก1เดือนนะคะเนื่องจากว่าเราใช้เงินพรก.เงินกู้นะคะในช่วงนี้จึงทำให้มีการเร่งรัดในการเบิกจ่าย ตอนนี้ยังมีข้อมูลค้างในระบบค่อนข้างเยอะนะคะ ค่อนข้างหลายหมื่นล้านนะคะดังนั้นอยากจะให้หน่วยบริการ เขาเรียกทุ่มกำลังในการส่งข้อมูลเข้ามานะคะสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเรื่องของออเทนนะคะ ต้องขอออเทนทุกครั้งในเวลาการรักษานะคะอันนี้ก็ เป็นเรื่องแรกนะคะ ส่วนเรื่องที่2ก็คือจะขอความร่วมมือ ในปัจจุบันนี้ค่ะปี 65 เนี่ย หลังจากที่เข้าสู่เป็นโรคประจำถิ่นเนี่ยการขอออเทนไม่ว่าจะเป็นเราจะขอเน้นเรื่องของ OPSI หรือว่า OP Isolation นะคะซึ่งณตอนนี้เองถ้าเป็นหน่วยบริการที่เป็นหน่วยบริการประจำของตัวเองเนี่ยก็คือไม่สามารถที่จะเบิกได้ดังนั้นแต่ถามว่าสปสช.ขอความร่วมมือหน่วยบริการอยากจะให้ขอออเทนเพื่อเราจะได้ติดตามกำกับ จำนวนคนไข้นะคะเพื่อในการของงบประมาณรวมทั้งเราจะเอาข้อมูลออเทนตรงนี้ส่งไปทางกระทรวงด้วยอีกทางหนึ่งนะคะอันนี้ก็ขอความร่วมมือโรงพยาบาลทุกแห่งนะคะที่มีการบริการคนไข้โควิดนะคะให้ช่วยขอออเทน มาให้เราด้วยนะคะ ส่วนเรื่องที่3ในปี 66 นะคะอันนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงการเบิกจ่ายค่อนข้างเยอะแต่ว่าสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลง จริงๆเลยนะคะซึ่งกำลังจะออกแนวทางค่ะก็คือเรื่องการใช้ Authen เนาะณตอนนี้ Authen เรามีหลายส่วนส่วนแรกก็จะเป็น Authen ที่โรงพยาบาลคีย์เลข13หลักในโปรแกรม ERM เนาะอันที่2ก็คือใช้ Smart Card หรือเรื่องของ mobile ในปี 66 นี้เราแจ้งว่าเราจะมีการยกเลิกการ key in เรื่องของ Authen นะคะอันนี้บอกก่อนล่วงหน้านะคะก็คือต่อไปอยากจะเน้นการใช้ Smart Card หรือบัตรประชาชนนะคะแต่ว่ากรณีที่มีความจำเป็นอาจจะมีการยกเว้นได้เป็นบางกรณีแต่ว่ายังไงจะแจ้งให้หน่วยบริการทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะทีนี้ก็มาถึงเรื่องของเงื่อนไขที่เปลี่ยนแปลงในปี ตั้งแต่วันที่ 4 กรกฎาคมเป็นต้นมาสำหรับเรื่องของโควิดที่เข้าสู่โรคประจำถิ่นนะคะขอสไลด์ถัดไปขออนุญาตโอเวอร์วิวในภาพรวมในหน้านี้ก่อนนะคะหลังจากนั้นจะให้คุณพิมพ์ภาษามา ลงรายละเอียดในแต่ละเรื่องนะคะ ในภาพรวมเรื่องของการเข้าสู่เป็นโรคประจำถิ่นของโควิดนะคะก็แต่ละกองทุนก็ไปเบิก ของกองทุนแต่ละของผู้มีสิทธิ์ข้าราชการก็ไปเบิกของข้าราชการประกันสังคมก็ไปเบิกการสังคมนะคะบัตรทองก็มาอยู่ที่สปสช.นะคะดังนั้นการจ่ายของเราเนี่ยเราแบ่งออกเป็น4กลุ่มใหญ่ๆกลุ่มแรกก็คือเรื่องของการตรวจคัดกรอง ATK Self Test นะคะอันนี้ก็ จะเป็นการตรวจของผู้ที่มีกลุ่มเสี่ยงแล้วมีอาการด้วยเป็นกลุ่มเสี่ยงที่เฉยไม่ได้ต้องมีอาการแสดงด้วยนะคะอันนี้ก็สามารถที่ไปรับที่ร้านขายยาได้เราจ่ายในอัตราที่40 บาทนะคะต่อชุด ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังดังนั้นหน่วยบริการที่ให้บริการอยู่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านขายยาที่อยู่ในโครงการของบัตรทองนะคะ ทีนี้กรณีที่2นะคะก็จะเป็นกรณีผู้ป่วยนอกนะคะผู้ป่วยนอกเนี่ยเราแบ่งออกบริการเป็น3หน่วยบริการนะคะอันแรกก็คือการให้บริการโดยหน่วยบริการไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลคลินิกรพสต.หรือรพช.อื่นๆนะคะ การเบิกจ่ายมี3ลักษณะ ถ้าเป็นต่างจังหวัดก็จะเข้าเกณฑ์ข้อ1ข้อ2ในข้อ1คือการบริการในจังหวัดเราออกแบ่งออกเป็น2ส่วนหากคนไข้ของเราไปหน่วยบริการประจำของเราเองดังนั้นค่าใช้จ่ายก็จะอยู่ในเหมาจ่ายรายหัวหรือเรียกว่า capitation อันนี้คนไข้เข้าถึงบริการโดยปกติโรงพยาบาลก็ได้รับค่าเหมาจ่ายรายหัวไปแล้วนะคะอันนี้ก็ไม่มีการจ่ายเพิ่มเติมจากสปสช.นะคะ ทีนี้กรณีที่2 กรณีที่ไป ต่างหน่วยบริการประจำของตนเองแต่อยู่ภายในจังหวัด อันนี้แบ่งออกเป็น2ส่วน ส่วนแรกการเข้ากรณีเข้าเกณฑ์ OP Anywhere แปลว่ากรณีที่โรงพยาบาลนั้นถูกประกาศชื่อว่าอยู่ในโครงการ OP Anywhere หรือ เขาเรียกคนไข้ที่มีความเหตุสมควรที่เขารับบริการในแต่ละจังหวัดก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปนะคะในจังหวัดนั้นก็จะสามารถเบิกเป็น OP Anywhere ได้แต่ว่าถ้าเป็นกรณีอื่นๆอันนี้ให้เป็นไปตามข้อตกลงภายในจังหวัดนะคะอันนี้ก็ ไม่สามารถเก็บตังค์คนไข้นะคะก็คืออยู่ ในข้อตกลงภายในจังหวัดนะคะ ทีนี้ข้อที่2ก็คือ ไป บริการข้ามจังหวัด มันก็จะมี2กรณีก็กรณีแรกก็จะเป็นเรียกอุบัติเหตุฉุกเฉินข้ามจังหวัด อันที่2ก็จะเป็น OP Anywhere อันนี้ก็มีคำถามว่า OP Anywhere กับอุบัติเหตุฉุกเฉินต่างกันอย่างไรนะคะก็ถ้าเป็นฉุกเฉินนี้เราดูอาการแสดงถ้าอาการแสดงที่มีอาการฉุกเฉินไม่ว่าจะเป็น สีเหลืองสีเขียว ก็สามารถที่จะเป็นฉุกเฉินได้แต่ว่าถ้าเป็น OP Anywhere เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนไข้ที่มีเหตุจำเป็นหรือมี เหตุสมควรที่จะต้องเข้ารับบริการนะคะอันนี้คือความต่างนะคะ ส่วนที่3ก็จะเป็นคนไข้ในกทมในกทมนี่ก็จะออกแบ่งออกเป็น2ส่วนก็คือ OP โมเดล5นะคะซึ่งกทมก็ดำเนินการอยู่แล้ว อันที่2คือถ้าไม่ได้ไปโมเดล5ก็จะเป็น OPAE ก็คืออุบัติเหตุฉุกเฉินภายในจังหวัดของกทมเองนะคะก็จะมี2ส่วน ทีนี้ก็มีคำถามจากหน่วยบริการว่าเอ๊ะถ้าคนไข้บัตรทองไม่ใช่บัตรทองของเราเองสามารถไปที่อื่นได้หรือไม่อันนี้กรณีโควิดเราถือว่าคนไข้เป็นฉุกเฉินคนไข้สามารถไปหน่วยบริการที่ไหนก็ได้ที่เขาสะดวกที่จะเข้าถึงบริการเนาะขอให้เป็นหน่วยบริการในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติก็สามารถเข้ารับบริการได้ก็เบิกจ่ายมาตามกรณีที่3ข้อที่บอกไปข้างต้นนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องของอัตราจ่ายนี่เราจ่ายอย่างไรนะคะคนไข้ที่มาหาเราในข้อ1คนไข้ต้องเป็นกลุ่มเสี่ยงและมีอาการพอไปถึงที่หน่วยบริการนะคะหน่วยบริการก็สามารถเบิกจ่ายได้ดังนี้ อันแรกก็จะเป็นเรื่องของ ATK Professional นะคะ Test นะคะก็คือจ่ายที่150 บาท หรือ หมอดูแล้วต้องทำ RT-PCR ก็จ่ายได้ตามจริงไม่เกิน900นะคะไม่ว่าผลจะออกมาเป็นบวกหรือเป็นลบก็สามารถเบิก จากสปสช.ได้นะคะ อันนี้พูดถึง OP Anywhere นะคะกับ OPAE ข้ามจังหวัดนะคะแล้วถ้าเป็นข้อ 1 ก็ถ้าเป็นใน capitation อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ ทีนี้กรณีที่ 3 คือหากมีการจ่ายยานะคะ เคสที่มีการจ่ายยาเนี่ยเราจะแบ่งเป็น 2 ส่วน ถ้ามียาที่เกี่ยวกับเรื่องของยาต้านไวรัสไม่ว่าจะเป็นฟาวิ เรื่องของโมโน หรือยาฟ้าทะลายโจร อันนี้เราจะจ่ายที่ตามจริงไม่เกิน 250 บาทนะคะ แต่ว่าถ้ามียารักษาโควิดที่ไม่ใช่ยาฟาวิหรือยาฟ้าทะลายโจร อันนี้เราจะจ่ายที่ 160 บาท หากเป็นกรณีอื่นๆ นอกเหนือจากข้อ 2 กับนอกเหนือจากข้อ 3 เราก็จะจ่ายตามรายการ fee schedule ที่อยู่ในตารางของ OP Anywhere หรือของ OP ของกทมโมเดล 5 นะคะ แต่ก็จะมีข้อในข้อ 3 เนี่ยค่ะ กรณีที่เป็นยารักษาไวรัส หรือว่ารักษาโควิดนะคะ เราจะเหมาจ่ายที่ 250 ไม่ว่ายาตัวนั้นจะเป็นยารักษาโรคร่วม ยาพารายา CPM ยาแก้ไอที่เกี่ยวข้องเราก็จะ include อยู่ในที่ 250 บาทนะคะ ทีนี้ข้อที่ 2.2 ก็คือเป็นร้านยานะคะ ร้านยาที่เข้าร่วมโครงการกับสปสช.ก็ ส่วนใหญ่ร้านยาก็จะใช้ออเทนแล้วก็เบิกมาจากทางโปรแกรม AMED นะคะ อันนี้เราก็จ่ายคล้ายๆกันก็คือถ้าให้ยาฟ้าทลายโจรก็ 250 ถ้าไม่มีฟ้าทลายโจรก็อยู่ที่ 160 บาทนะคะ อันนี้ก็ทางร้านยาหรือคนก็ ดำเนินการอยู่นะคะ คนไข้ก็สามารถเข้าถึงบริการตามร้านยาที่อยู่ใน ที่สปช.ประกาศในหน้าเว็บนะคะ ส่วนกรณีที่ 3 ก็คือว่าเป็นหน่วยบริการที่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหน่วยคลินิกเวชกรรม แต่ว่าอันนี้ก็จะแตกต่างจากข้อ ที่เป็นคลินิกทั่วไปนะคะ คือคลินิกเวชกรรมพวกนี้เขาจะมีการบริการผ่าน telemedicine นะคะ ตอนนี้ก็จะมีประมาณ 3 คลินิกของด็อกเตอร์หรือว่าทาง True Health นะคะ ตอนนี้มีประมาณ3คลินิกนะคะ การให้บริการของเขาเนี่ยก็จะผ่านการทำ telemedicine แล้วเขาก็จะเบิกมาทาง AMED นะคะ มาที่สปสช.จ่ายก็คล้ายๆกับของร้านยาก็คือ 250 บาท 160 บาท แล้วก็มีค่าส่งยาทางไปรษณีย์นะคะ ส่วนกรณีที่ 3 ก็จะเป็นผู้ป่วยในเดิม สปสช.จ่ายเรื่องของโควิด ก็จะมีเรื่องของ DRG บวกเรื่องของค่าห้อง ค่าชุด PPE แต่ว่าตั้งแต่วันที่ 4 เป็นต้นไปเนี่ยเราจ่ายเป็น DRG นะคะ เป็น DRG อย่างเดียว ไม่มีการเบิกส่วนเรื่องของค่าห้อง ทีนี้ถามว่ายารักษาโควิดไม่ว่าจะเป็น อาวิหรือยา แรมดิต่างๆเนาะ อันนี้ก็ทางกระทรวงก็เป็นผู้สนับสนุนอยู่นะคะ ก็ยังสปช.ยังไม่ได้จ่ายยาเพิ่มนะคะ ทีนี้มันก็จะมีคำถามว่าเอ๊ะแล้ว HI Home Isolation Community Isolation เบิกได้ไหม ณตอนนี้สปสช.ให้เบิกได้ ก็คือทำเสมือน Home Ward ไม่ใช่ Home Ward แต่ทำเสมือนก็คือเป็นเรื่องของการบริการที่บ้านผ่าน เรื่องของการรักษาทางไกลนะคะก็คือสปสช.จะจ่ายโดยระบบ DRG นะคะได้เป็นการจ่ายแบบ DRG เหมือนผู้ป่วยในนะคะการจ่ายเราก็จะจ่ายให้กับโรงพยาบาลที่มีศักยภาพรักษาเป็นผู้ป่วยในเท่านั้นนะคะ ทีนี้กรณีอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะก็เช่นค่าพาหนะตอนนี้ก็จ่ายปกติแล้วก็คือจ่าย50 กิโลเมตรแรก500 บาทถ้าเกิน50 กิโลเมตรก็บวกไปกับกิโลเมตรละ4 บาทอันนี้เหมือนเดิม ไม่มีการจ่ายเรื่องของค่าทำความสะอาดให้แล้วนะคะ ส่วนเรื่องของค่าฟอกไตเนี่ยส่วนใหญ่ก็เหมือนเดิมก็คือจ่ายค่าฟอกเลือดคนไข้ที่ไตที่เป็นโควิดอยู่ส่วนใหญ่ก็อยู่ในโครงการโรคเฉพาะนะคะ ที่ 1,500 บาทต่อครั้งแต่ว่าก็จะมีเรื่องของการ จ่ายเรื่องของอุปกรณ์ป้องกันการแพร่กระจายอีก 1,000 บาท หากมีการไปรถมีรถไปรับก็จะเบิกค่ารถแล้วก็ให้ค่าทำความสะอาดรถเพิ่มอีก500 บาทนะคะ ทีนี้กรณีอื่นๆที่ยังจ่ายอยู่นะคะก็เช่นเรื่องของ IVIG นะคะในกรณีวิทย์นะคะแล้วก็เรื่องของค่าวัคซีนที่เกิดจาก ความเสียหายที่เกิดจากการฉีดวัคซีนโควิดนะคะก็จ่ายในคนไข้บัตรทองนะคะเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็น overview ภาพรวมนะคะเดี๋ยวหลังจากนั้นคุณวินพิมพ์ภาษาจะมาลง detail ในแต่ละเรื่องแล้วก็จบนี้ก็จะมีการถามต่อนะคะ